ตัวนี้เป็นแนวรอยเชื่อมแบบสร้างเกล็ดนะครับของตู้ของ KOVET นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับหน้าตาตู้จะเป็นแบบนี้นะครับผมใช้เป็นโหมดตัว T นะครับแล้วก็ต้องปรับนะครับผมปรับตามนี้ครับแอมก็ใช้อยู่ที่ 156 นะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นยังไงฮะไอตัวหมวดเนี้ยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นจังหวะเห็นไหมครับเรากดไกค้างไว้เนี่ยมันจะเป็นจังหวะ feed ลวดออกมาเป็นจังหวะครับแล้วก็แค่ถอยหลังครับให้มัน smooth นั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่ครับจังหวะจืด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 เนี่ยครับโอ้โฮง่ายมากครับฟังก์ชันนี้ครับจะให้ดูยาวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วเนี่ยแนวเชื่อมเป็นยังไงนะครับคืออยากจะบอกเลยว่าเชื่อมง่ายมากๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยก็จะให้ดูสเปคตัวเครื่องกันด้วยนะเอาแปรงมาขัดให้ชมกันครับเนี่ยครับอารมณ์ประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะดูตัวเกล็ดครับเขาจะซ้อนแบบนี้เลยครับนี่แหละครับคือฟังก์ชันที่เขามีมาให้เราครับตัวนี้เป็นรุ่น 270S จาก KOVET นะเป็นตู้เชื่อม MIG นะครับหรือเราจะเชื่อม MMA ก็ได้ครับในเซ็ตเนี่ยใส่ขดลวดได้ถึง 15 กิโลกรัมเลยครับตัวนี้ผมใช้กับก๊าซ CO2 นะงานหนักๆก็สบายเลยนะครับตัวนี้